มึงรู้ไหมจังหวัดไหนที่มีช้างมากที่สุด
สุรินทร์ครับ
ถูกต้องจังหวัดที่มีช้างมากที่สุดคือจังหวัดสุรินทร์เพราะสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ จังหวัดที่ช้างไม่กล้าไปคือจังหวัด โอ้ย ก็ต้องตอบว่าลูกบ้าน จังหวัดที่ช้างไม่กล้าไปคือจังหวัดพังงาเพราะว่าไปเมื่อไหร่งามึงพังเมื่อนั้น จังหวัดที่รวยที่สุดในประเทศไทยคือจังหวัดอะไร
เพชรบุรี
กำแพงเพชร กำแพงเพชร อ่างทองอ่างก็ยังเป็นทอง จังหวัดอะไรอีกที่รวยที่สุด
อย่าสูบยังเป็นเพชรครับ
จังหวัดที่จนที่สุดในประเทศไทยคือจังหวัดอะไร
กาฬสินธุ์อยู่
ผิด จังหวัดที่จนที่สุด ไม่ใช่ ไม่ใช่
จังหวัดอะไรครับ
พัทลุง เพราะพัทลุงติดตัง ไม่รู้จักหยัง ติดตัง
ครับ จังหวัดไหนมีพระคุณครับ
จังหวัดที่มีพระคุณ พระนครศรีอยุธยา
ไม่ใช่ครับ
จังหวัดอะไร
แพร่ครับ
จังหวัดอะไรนะ
แพร่ครับ
ทำไม
แพร่นี้มีบุญอันใหญ่หลวง
เขาเรียกแม่ไม่ใช่แพ้ เนี่ยทุกวันนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี
ครับ
แต่ก่อนนี้เซเว่นขายแค่ขนมนมเนยมึงรู้ไหมทุกวันนี้ เซเว่นขายมอเตอร์ไซค์แล้ว วันก่อนกูไปซื้อ วันก่อนเนี่ยกูแม่งไปซื้อขนมปังขาจากมาขากลับออกมามันแบบว่าอาจารย์ครับเวฟไหมกูบอกไม่ครับกูมีฟีโน่แล้ว แล้วมีหนำซ้ำก่อนที่กูออกมามันยังถามอีกอาจารย์ครับรับบิ๊กไบค์ไหมกูบอกไม่กูชอบรถเล็กไม่ชอบรถใหญ่ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ วันก่อนกูออกมาจากตะวันแดง6 ทุ่มกว่าคนขายแม่งนมใหญ่ๆไว้ขาวๆกูก็เดินเข้าไปเลยไปซื้อโค้ก แม่งมันละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวกูด้วย พอซื้อโค้กกำลังจ่ายตังค์มันถามว่าอาจารย์คะใส่ถุงไหม กูได้บอกไปบอกไม่ต้องกูชอบธรรมชาติ
หัวขึ้นมาเลย
แต่ มึงเวลาไปซื้อของเนี่ย เวลามึงไปซื้อสบู่กับยาสีฟันมึงต้องเลือกให้ดีวันก่อนเนี่ยกูไปเซเว่นมา ไปซื้อสบู่ กับยาสีฟันมาไว้ห้องน้ำรุ่งเช้าขึ้นมาเว้ยยาสีฟันหาย
สบู่รักครับ
พอพอ พอพอ